อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่กับบ้าน กัลยศิลป์อีกแล้วนะครับนะก็คลิปนี้นะฮะเจริญพรล่างและก็เจริญพรบนหมดแล้วนี่หว่า เจริญพรล่างอย่างเดียวแล้วกันนะ เพราะว่าเจริญพรบนเหลือองค์เดียวละนะฮะ อันนี้ก็เป็นเจริญพรล่างนะครับที่โอ้โห เก็บเขาเรียกว่าอะไร คือตอนนี้จะเช่ายากนะครับเพราะว่าราคาแบบมันขึ้นค่อนข้างสูงนะฮะเพราะฉะนั้นจะจะหาของมาปล่อยต่อเนี่ยจะลำบากนิดนึงนะฮะ อ่ะก็ เก็บมาสะสมมาเรื่อยๆนะครับวันละองค์สององค์วันละองค์สององค์นะก็มีโดนตัดไปบ้างสามองค์สี่องค์นะก็ไม่ได้ถ่ายคลิปสักที ก็เลยนี่ฮะมาถ่ายคลิปให้ดูก่อนอันนี้เป็น เพิ่งได้มานะฮะ เพิ่งได้มาก็จะไม่ได้ติดเลขนะ เพิ่งได้มาส่วนแถวบนนี่เดี๋ยว จะมารีวิวให้ดูนะฮะในคลิป หน้าแล้วกันนะครับเพราะว่าแถวบนนี่ของสวยงามนะฮะ <laughs> ของสวยงามราคาค่อนข้างจะรุนแรงนี่เดี๋ยวองค์นี้เลยเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะองค์นี้นะทีเด็ดจัดเลยผมบอกเลย นะฮะ อ่ะเอาเป็นมารีวิวเนื้อล่างๆก่อนนะเออใครชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับส่วนใครอยากเช่าก็ทักมาได้เลยทาง ไลน์ หรือโทรมาได้เลยนะครับอ่ะมา เริ่มนะฮะเริ่มจากขอบเรียบก่อนครับพี่ นี่ฮะ องค์นี้นะฮะมองไกลๆยังกับทองคำครับพี่นี่ฮะยังกับเนื้อทองคำครับผม ไม่เหมือนเหมือนเหมือนเนื้อทองคำเลี่ยมทองเลยนะไม่ใช่นะฮะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับผมนะแล้วก็กรอบเนี่ยเป็นทองไมคอนนะผมนะ นี่ สวยงามจมูกเนี่ยร้อยนะครับ นี่จมูกจมูกร้อยนะฮะ อันนี้เป็นทองฝาบาทขอบเรียบเลขสามหลักสองสองเจ็ดนะฮะ มาพร้อมกรอบนะครับนี่ มีรอย นิ้วมือตรงข้างล่างนิดหนึ่งนะฮะนอกนั้นก็ สวยอยู่พอสมควรนะครับผมบล็อกธรรมดานะองค์นี้ นี่ ใครอยากได้นะฮะก็ทักมาได้เลยนะขอบเรียบนะครับมีอยู่องค์เดียวไม่ได้ถูกสุดสิเออมีองค์เดียวมีองค์เดียวนะครับ ใครอยากได้ก็ทักมาได้เลยนะฮะ ส่วนราคาเนี่ยก็มีเริ่มตั้งแต่พันอ่าเดี๋ยวผมบอกราคาองค์นี้ นี่ฮะ องค์นี้เนี่ยอยู่ หนึ่งพัน สี่ร้อย นะครับเพราะว่าเป็นทองแดงพายเงินแล้วก็มีด่างๆตรงนี้หน่อย นะฮะ สีจะไม่ออกพายเงินมากนะออกไปทางโทนทองแดง ออกไปทางโทนทองแดงดำๆนิดหนึ่งนะฮะ ใครรับได้ก็สวยนะสีถือว่าแบบด้านๆดีนะครับสองหนึ่งแปดหนึ่งเลขสวยอยู่ นี่อันนี้ถูกสุดละ พันสี่ร้อย นะครับผมนะต่อมาเป็นนี่ อันนี้นะฮะเป็นเต็มองค์นะฮะที่ได้มา เป็นเต็มองค์เนื้อมหาชนวนนะครับ สีก็ลุ้งๆตามนี้เลยในเนี่ยตามภาพเลยนะฮะ สีลุงๆตามภาพเลยบล็อกธรรมดานะอันนี้ นี่ เลขสองหนึ่งห้านะผมนะ เนื้อมหาชนวนนะครับ ดูจมูก จมูกร้อยนะผมนะ โอเค นะ ใครชอบนะฮะ องค์นี้ก็มีราคานะฮะ พันนิดหน่อยนะผมนะ ทักมาได้เลยนะครับ ทักมาคุยได้นะผมนะ ไม่ซื้อไม่ว่าไม่ด่าสักคำนะผมนะ ผมบอกเลยนะฮะ อันนี้นี่นี่นี่ อ่ะ ต่อมาเป็นเนื้อชนวนครับ ชนวนด้านนะผมนะ นี่ ก็มีจุดดำๆด่างๆนิดหนึ่งนะ บางมุมนะ บางมุมก็ไม่มีเห็นไหม <laughs> ก็ชนวนด้านนะผมนะ อันนี้เป็นชุดลุ้นนะ กล่องสีเหลืองนะ ไม่ใช่กล่องสีเขียวนะผม นี่ ด้านหลังก็เป็นบล็อกธรรมดาปกตินะครับ จมูกเป็นไง อ่ะ จมูกสวยนะครับผม โอเค อ่ะ องค์นี้นะครับก็พันกว่าบาทเหมือนกันนะครับ ต่อมาเป็นอันนี้ นี่เนื้อมหาชนวนครับ ดูสีดิพี่ อ่ะ ให้ชมสีนะฮะ หลายๆมุมนะฮะ ออกแบบสีทองชมพูนะ นี่ชมพูตรงหน้าหลวงพ่อด้วยนะ ประมาณนั้น อ่ะ เลขสองเจ็ดสามห้านะผม ด้านหลังจะเป็นออกสีทองแบบนี้นะครับ อันนี้เนื้อมหาชนวนนะ ก็อยู่หลัก สองพัน กว่าบาทนะผมนะ โอเค ต่อไปเป็น เป็นอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่ฮะ อันนี้เพิ่งได้มาแบบสดๆร้อนๆเลย นะ วันนี้เลย นะครับ อันนี้ผมบอกตรงๆแล้วผมเช่าเพราะสีอย่างเดียวเลยนะฮะ สีสวยมากนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะฮะ นะดู นะ ก็ใครชอบสีแบบไหนก็จัดแบบนั้นนะ แต่ว่าผมชอบสีแบบนี้ คือจะมีสีเขียวมรกตแล้วก็สีม่วงใช่ไหมฮะ นี่ สีสวยจริงนะฮะ องค์นี้แบบ ผิวแบบผิวสวยด้วยนะครับ อันนี้แล้วก็สีสวย เช่าเพราะสีเลยล้วนๆนะครับ ราคาก็เลยแรงเพราะสีนี่แหละฮะ <laughs> ใครไหวก็ลองทักมาดูนะพี่นะ เลขสามแปดเก้าสามนะผมนะ สวยแน่นอนครับ รับประกันเลยฮะนี่ครับ สวยชัวร์นะฮะ เดี๋ยวให้ดูหน้าหลวงพ่อชัดๆนะ ดูจมูก นะ สีแบบนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะครับผม นะ อ่ะ ต่อไปเป็นนี่ครับ มหาชนวนบล็อกทองคำครับผมนะ เห็นไหม อันนี้เป็นบล็อกทองคำครับ จะมี นี่ด่างๆตรงมุมตรงนี้หน่อยนะ นี่บล็อกทองคำสระโอยาวนะฮะ มีรอเรือมีจุดนะครับ มีเขาเรียกว่ารอยแตกไปจนถึงยอหญิงเห็นไหมข้างล่างจากด้านบนมา นี่ อันนี้คือบล็อกทองคำนะครับผม เนี่ยจะมีเส้นลากลงมาตรงนี้อ่ะบล็อกทองคำเนี่ยก็คือจะครบสูตรนะครับผมนะ จะไม่มีรอเรือด้วยนะครับผมนะก็ยิ่งหายากเข้าไปอีกนะฮะสำหรับเนื้อมหาชนวนองค์นี้นะห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับมหาชนวนองค์นี้ก็ใครชอบนะบล็อกทองคำก็ไว้ลองทักมาคุยดูได้นะครับ อย่างที่บอกเลยฮะ ไม่ซื้อไม่ว่าไม่ด่าสักคำจริงๆนะพี่นะ ต่อไปเป็นนวะแล้วกันนะพี่นะอ่าไล่จาก นวะสีออกด้านก่อนนะพี่นะ องค์นี้ออกออกออกสีด้านๆนิดหนึ่งนะผม นะ นี่นวะองค์นี้ออกสีด้านนะครับ นะ บล็อกธรรมดานะผมอันนี้เลขหนึ่งสาม ห้าแปดนะครับ บล็อกธรรมดา ผิวออกด้านๆนะผมนะแล้วก็จมูกร้อยนะครับนี่ ผิวออกด้านๆนะองค์นี้นวะนะโอเค นวะนี่เหมือนมหาชนวนด้านเลยนะครับต่อมาเป็นนวะแบบนี้ อ่านวะผิวลุ้งนะครับก็จะราคาแรงขึ้นมานิดนึงนะฮะนี่ครับ องค์นี้ออกลุ้งสีน้ำเงินม่วงนะครับนี่ให้ดู นะให้ดูตรงๆก็จะ ออกลุ้งเฉพาะประมาณตรงองค์หลวงพ่อนะครับผมนะแต่ถ้าดูแบบหลายๆมุมก็ ลุ้งทั้งแผ่นอยู่นะเออ นะโอเค อันนี้เป็นเนื้อนวะนะผมนะ เจ็ดหนึ่งแปดนะฮะเลขเจ็ดหนึ่งแปด เป็นบล็อกธรรมดานะ อันนี้ อ่ะเนื้อนวะบล็อกธรรมดาผิวลุ้งก็ เอ่อราคานิดนึงนะผมนะใครชอบก็ทักมาคุยได้นะครับ ส่วนนี้เป็น ที่สุดละของเนื้อล่างๆนะผมนะก็จะเป็นนวะบล็อกทองคำนะครับแล้วก็มีอันนี้ผิวลุ้งด้วยนะออกชมพูม่วงนะองค์นี้ ให้ดูจมูกก่อนนะครับนี่จมูกร้อยนะฮะนี่สระโอหางยาวรอเรือจุดนะครับ แล้วก็ไม่มีรอเรือด้วยด้านหลังนะครับ นี่สีสวยๆแบบนี้นะครับ สีสวยสีสวย นี่ออกสีม่วงๆนิดหนึ่งนะครับองค์นี้นวะบล็อกทองคำนะ อ่ะใครชอบก็ทักมาได้นะครับสำหรับนวะบล็อกทองคำก็มีประมาณนี้นะพี่นะทองแดง มันปูทองแดงลมดำทองแดงพายเงินเนี่ยบล็อกทองคำเอ้ย บล็อกป้องอ้อยเนี่ย แทบจะหายากมากนะครับ หายากจริงๆนะ คือใครมีนะผมนะอยากจะปล่อยนะทักมาได้เลยนะถ้าผมมีมุมนะก็จะจัดไปนะฮะแต่ถ้าแบบพี่เปิดมาตึงผมก็ไปต่อไม่ได้ผมก็ไม่รู้จะเช่ายังไงนะพี่นะ นั่นแหละประมาณนี้เพราะช่วงนี้เขาจะหาของยากประมาณนี้นะเพราะว่าราคามันขึ้นเนี่ย <laughs> นะก็ประมาณนี้ครับพี่ นะโอเค ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นพวกเนื้อเงินนะฮะเนื้อนวะ เนื้อเงินหน้าทองคำเนื้อเงินเป็นตัดปีกนะประมาณนี้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะฮะสำหรับ เนื้อเงินต่างๆนะฮะนี่ โอ้ โอ้ย สวยงามนะครับ โอเค ไปก่อนนะผมนะ ใครชอบนะครับ อยากได้นะครับ ก็ทักมาได้เลยนะครับ สำหรับ องค์ต่างๆ องค์ล่างๆเนี่ยก็รีบๆทักมานะครับ เพราะว่ามีเท่านี้จริงๆนะฮะ ส่วนใหญ่จะโดนไปก่อนเพื่อนนะ องค์ล่างๆเนี่ยราคาจะเบาๆนะฮะ โอเค ไปแล้วครับพี่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะ สวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ